สวัสดีค่ะ หลังจากที่บ้านหวายห่างหายไปหลายวันนะคะ วันนี้เรากลับมาพร้อมกับงานจักสานสุดชิคค่ะ ตามที่ได้สัญญากับลูกค้าไว้นะคะ และปีนี้ค่ะเราเตรียมความพร้อมมากๆเลยค่ะ ที่จะส่งต่อผลงานดีๆ เพื่อให้ถูกใจลูกค้าที่ชื่นชอบหลงรักงานจักสานเหมือนกันกับเรานะคะ และตอนนี้พี่ปูอดใจไม่ไหวแล้วค่ะ เดี๋ยวให้น้องๆสตาฟของเรานะคะ พาไปชมโซนแรกกันก่อนเลยค่ะ
สำหรับเทรนตกแต่งบ้านตอนนี้นะคะ เราก็มีกระจกเข้าใหม่กันเลยนะคะ กระจกเข้าใหม่เรามีด้วยกันทั้งหมดหลายรุ่นด้วยกันเลยนะคะ จะเป็นแบบ ไม่ว่าจะเป็นหวายนะคะ หรือว่าจะเป็นตัวฟางหญ้านะคะ ทางเราก็มีกันครบเลยนะคะ มีหลากหลายรูปแบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบดอกไม้นะคะ หรือว่าจะเป็นแบบ เรียบๆก็มีเช่นเดียวกันนะคะสำหรับตัวของกระจกตกแต่งบ้านนะคะ ตัวนี้เราก็มีด้วยกันทั้งหมดหลายลายเลยนะคะ สนใจลายไหนนะคะ ลูกค้านะคะสามารถแคปรูปไว้นะคะ แล้วก็ทักแชททางเพจมาได้เลยนะคะ
มีหลายไซส์ด้วยลูกค้าแล้วก็ลายนะคะก็จะมีเป็นลายดอกไม้ลายพระจันทร์นะคะลูกค้ามีให้ลูกค้าได้เลือกหลายแบบเลยราคาก็เริ่มต้นที่หลักร้อยเท่านั้นนะคะตัวนี้จะเป็นกระจกกรอบหวายทั้งบานเลยค่ะลูกค้าตัวนี้เป็นสินค้ามาใหม่เป็น new collection นะคะ
เพิ่งทำเสร็จมาเลย
ใช่ค่ะเพิ่งทำเสร็จมาเลยนะคะสำหรับตัวนี้จะเป็นลายดอกไม้ค่ะแบบ2ชั้นนะคะตัวขอบนี้ก็สานหวายนะคะลูกค้าแล้วก็ทำเป็นลายดอกไม้ด้านหลังก็คือเก็บงานให้อย่างเรียบร้อยเลยค่ะลูกค้าตัวนี้คืองานสวยงานน่ารักเลยถ้าลูกค้าสนใจชอบอยากเอาไปตกแต่งผนังก็สามารถแคปหน้าจอแจ้งน้องแอดมินทาง inbox ได้เลยนะคะ
หรือใครนะคะที่ชอบสีแบบเป็นสีโทนอ่อนๆนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวกรอบของเขาจะเป็นตัวกรอบไม้ไผ่นะคะสำหรับตัวนี้นะคะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านในนะคะก็จะเป็นกระจกนะคะ ด้านนอกจะเป็นตัวกรอบไม้ไผ่แบบนี้เลย แล้วก็ทางเรานะคะ มีตัวติดกับตัวผนังไปให้เรียบร้อยแล้วแบบนี้นะคะ ทุกตัวนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงคุณผู้ชายนะคะ สามารถนะคะ ซื้อนำไปติดตั้งเองได้เลยนะคะไปนะคะ เป็นตัว
เป็นตัวชั้นแขวนติดผนังนะคะลูกค้าตัวนี้ก็จะเป็นชั้นสไตล์มินิมอลนะคะตัวนี้น้ำหนักเบาเป็นหวายแท้ทั้งชิ้นเลยนะลูกค้าตัวนี้นะคะให้ดูเลยลูกค้าโครงหวายก็คือต้นใหญ่มากๆเลยมีตะขอให้เรียบร้อยค่ะลูกค้าสามารถเอาไปติดตกแต่งผนังเป็นสไตล์มินิมอลที่บ้านกันได้เลยนะหรือว่าจะเป็นที่ร้านอาหารร้านคาเฟ่ก็ตกแต่งได้นะคะลูกค้าตัวนี้ก็งานสวยค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจสามารถแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะหรือว่าจะเป็นแผ่นตกแต่งผนังนะคะ สานจากผักตบชวาค่ะลูกค้าเดี๋ยวได้มินหยิบให้ดูนะคะ มีให้ลูกค้าได้เลือกกันถึง3ไซส์เลยนะคะตัวนี้จะเป็นแผ่นผักตบชวาสานนะคะมีให้เลือกตั้งแต่ไซส์40 เซนค่ะลูกค้าแล้วก็70 เซนนะคะตัวนี้มีให้เลือกตัวนี้ก็มีให้เลือกหลายแบบค่ะตัวนี้จะเป็นผักตบชวาด้านในเป็นโครงเหล็กนะคะแล้วก็ด้านในค่ะบุพลาสติกให้ด้วยเรียบร้อยแล้วลูกค้าสามารถเอาไปเป็นตะกร้ากระถางต้นไม้ก็ได้หรือว่าจะเป็นตะกร้าถังขยะก็คือดูดีดูน่ารักไปอีกแบบนะคะ หรือว่าจะเป็นแผ่นตกแต่งผนังค่ะลูกค้าตัวนี้ก็สานจากฟางหญ้านะคะ มีให้ลูกค้าได้เลือกหลายแบบเลยไม่ว่าจะเป็นหวายฟางหญ้านะคะหรือว่าจะเป็นงานไม้ไผ่ค่ะลูกค้าก็คือราคาเริ่มต้นที่หลักร้อยนะคะจากเชือกถักมาคาเม่นะคะลูกค้าตัวนี้ก็น่ารักนะคะเป็นเชือกถักมาคาเม่ ตัวนี้งานสวยค่ะลูกค้าเป็นงานสานมือทำมือนะคะถ้าลูกค้าสนใจชอบอยากเอาไปตกแต่งผนังที่บ้านที่ร้านอาหารที่คาเฟ่ก็แนะนำเลยนะคะตัวนี้งานสวยนะคะ
ไปคู่กับโคมไฟได้เลยเนาะ
ใช่ค่ะลูกค้าตอนนี้ก็คือจะเป็นคู่กับโคมไฟได้เลยค่ะจะมีเป็นโคมไฟเชือกถักมาคาเม่นะลูกค้าจะมีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่ค่ะมีให้ลูกค้าได้เลือกหลายแบบเลยนะคะ
ตัวนี้ก็จะเป็นเซตเดียวกันนะคะ แต่ตัวนี้จะเป็นตัวโคมไฟนะคะ ก็จะเป็นเชือกถักมาคาเม่เช่นเดียวกันนะคะ
ใช่
แล้วก็ตัวนี้นะคะมีตัวไฟไปให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ตัวขั้วไฟนะคะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถแคปไว้นะคะ แล้วก็ทักแชทเพจมาได้เลยนะคะ
ค่ะเป็นโคมวินเทจเอาไปตกแต่งคาเฟ่ร้านอาหารกันสวยๆได้เลยค่ะลูกค้า มีให้เลือกหลายแบบนะคะสำหรับโคมไฟของทางร้านนะคะแล้วก็รุ่นนี้ก็จะเป็นหวายค่ะ สานตกแต่งด้วยหวายเทียมสีน้ำตาลนะคะลูกค้าตัวนี้ด้านในจะเป็นโครงเหล็กค่ะมีสำหรับโครงเหล็กไว้ใส่ชุดขั้วไฟให้เรียบ
ตัวนี้จะเป็นตัวหญ้าราเฟียนะคะ ใครที่ชอบแบบธรรมชาติถักฟางหญ้าอะไรแบบนี้นะคะ
เป็นงานไม้ไผ่นะคะก็แนะนำเป็นรุ่นนี้เลยค่ะลูกค้าตัวนี้จะเป็นโคมซ้อนนะคะสานจากไม้ไผ่สานนะมีให้เลือก2ไซส์ค่ะลูกค้าวันนี้เอามาโชว์ให้ดูจะเป็นไซส์เล็กนะคะเวลาทางร้านจัดส่งให้ลูกค้าค่ะก็จะพับส่งได้แบบนี้เลย มาเวช่อง inbox นะคะลูกค้าหรือว่าช่อง LINE @ Official ของทางร้านได้เลยนะคะจะมีน้องๆแอดมินทีมงานคอยให้บริการลูกค้าอยู่นะคะแล้วก็ทางร้านเราไม่นิ่งนอนใจแน่นอนค่ะลูกค้าจะเก็บ feedback ของลูกค้านะคะไปปรับปรุงพัฒนากันต่อไปด้วยค่ะ ลูกค้ามีให้ลูกค้าได้เลือกหลายสีนะคะแต่ละสีก็คือจะมีแบบ1ชั้น2ชั้นแล้วก็3ชั้นค่ะลูกค้าสามารถพับเก็บได้ใช่ไหมคะแอดมินอุ๊บอิ๊บ
ใช่ค่ะ ตัวนี้นะคะเวลาถ้าเกิดสินค้าเราแพ็คไปนะคะ ทางเรานะคะจะเป็นแพ็คไปให้เป็นแบบนี้นะคะ ลูกค้านะคะสามารถกางนะคะกางตัวชั้นวางของเขานะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปได้เลยนะคะ แบบสีธรรมชาตินะคะ แบบนี้เราก็มีตั้งแต่1ชั้นจนถึง3ชั้นเช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะมีให้เลือกทั้งทรงกลมและทรงเหลี่ยมนะคะลูกค้าสำหรับแบบไม่มีลายนะคะ ราคาเริ่มต้นก็ที่หลักร้อยนะคะถ้าลูกค้าสนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะ
แล้วก็จะมีเฟอร์นิเจอร์นะคะรุ่นนี้นะคะบอกเลยว่าลูกค้าขานะคะ ค่ะเป็นสินค้านะคะขายดีเลย
เป็นสินค้าขายดีเลยค่ะลูกค้าสำหรับเฟอร์นิเจอร์ชุดนี้นะคะจะไม้จะเป็นไม้แท้นะคะเป็นไม้แอสนะคะจะโชว์ลายไม้แบบนี้เลยค่ะแล้วก็ตัวที่ทำลายนะลูกค้าค่ะตัวนี้เลยที่ทำลายรอบๆจะเป็นหวายแท้สานลายดอกพิกุลนะคะ เข้าเซตกันมากๆเลยค่ะลูกค้ามีทั้งเป็นตัวโต๊ะกลางนะคะตัวเก้าอี้ค่ะแล้วก็ยังเป็นตัวตู้อีกด้วยนะคะลูกค้าตู้ก็สามารถเปิดได้นะคะ นี่เลยด้านในเปิด
สามารถเก็บได้ด้านในแบบนี้เลยนะคะ
ตู้ไม่ได้มีแค่ลายเดียวเนาะ
ใช่ค่ะตู้ก็มีให้ลูกค้าได้เลือกนะมีทั้งแบบลิ้นชักค่ะมีทั้งแบบเปิดประตูด้วยลูกค้าสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ
โต๊ะกลางเราสามารถนั่งได้เลยเนาะอ่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าตัวโต๊ะกลางก็สามารถนั่งได้ด้วยนะคะรับน้ำหนักได้อย่างดีนะเป็นไม้แท้ค่ะลูกค้าตรงนี้ทำจากหวายนะลูกค้างานสวยมากเก็บงานให้เรียบร้อยอย่างดีนะคะถ้าลูกค้าสนใจก็แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะสินค้ามีพร้อมจัดส่งนะคะ หรือว่าจะเป็นปลอกหมอนมาคาเม่นะคะลูกค้าตัวนี้ก็คือเข้าเซตกับพวก แผ่นตกแต่งผนังมาคาเม่นะคะแล้วก็โคมไฟมาคาเม่ด้วยนะคะตัวนี้น่ารักนะคะสานจากเชือกถักมาคาเม่แบบนี้เลยมีให้ลูกค้าได้เลือก2ลายนะคะ หรือว่าจะเป็นกระเป๋านะคะลูกค้าตัวนี้ก็จะเป็นกระเป๋าสานจากไม้ไผ่สานนะงานสานละเอียดตัวนี้มีให้เลือกกันถึง5สีเลยนะคะลูกค้าด้านในนะคะเราก็คือเก็บงานให้อย่างดีมีผ้าบุให้ นะคะลูกค้าจะเป็นผ้าบุแบบนี้แล้วก็จะเป็นถุงปากหูรูดแบบนี้นะคะลูกค้า ถ้าลูกค้าสนใจนะอยากซื้อฝากญาติผู้ใหญ่นะคะลูกค้าไม่ว่าจะเอาเป็นใช้กระเป๋าใช้ในชีวิตประจำวันนะใส่เป็นพวก ยาหรือว่าใส่เป็นของต่างๆก็คือใส่ใช้งานได้ตัวกระเป๋าจะมีน้ำหนักเบานะลูกค้านี่เลยค่ะลูกค้าอันนี้เฉพาะส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะตัวนี้จะเป็นโคมไฟเฉพาะส่วนหนึ่งของทางร้านเท่านั้นค่ะลูกค้ามีวัสดุหลากหลายเลยไม่ว่าจะเป็นหวายนะคะผักตบชวาไม้ไผ่ค่ะลูกค้าหรือว่าจะเป็นเชือกฟางฟางหญ้านะคะทางร้านก็มีให้เลือกหลากหลายแบบค่ะยกตัวอย่างตัวนี้เลยนะคะจะเป็นงานเชือกถักนะคะลูกค้าด้านในจะเป็นโครงเหล็กให้เรียบร้อยมีชุดสำหรับใส่ชุดขั้วไฟด้วยนะคะลูกค้าตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นงานสวยเป็นสินค้ามาใหม่นะเพิ่งเสร็จมาเลยนะลูกค้าเป็น new collection ถ้าใครสนใจอยากเอาไปตกแต่งบ้านสไตล์
เป็นตัวไม้ไผ่นะคะ ตัวแบบไม้ไผ่เราก็มีเช่นเดียวกันนะคะ มีทั้งไซส์เล็กและไซส์ใหญ่เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นทรงแบบคล้ายๆโคมตรุษจีนอะไรแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าตัวนี้ก็จะเป็นโคมไม้ไผ่นะคะเป็นสไตล์แบบคล้ายๆตรุษจีนอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าใครอยากเอาไปตกแต่งบ้านร้านอาหารสไตล์ตรุษจีนก็แนะนำรุ่นนี้ได้นะคะลูกค้ามีให้เลือกหลากหลายแบบนะคะ
จะเป็นตัวแจกันหวายนะคะ ก็จะมีลวดลายแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัวแจกันที่ค่อนข้างขนาดค่อนข้างใหญ่เนาะ ตัวนี้นะคะมีให้เลือกด้วยกันทั้งหมดหลายลายเลยนะคะสำหรับตัวนี้
มีให้เลือกถึง4 แบบเลยนะคะลูกค้าถ้าลูกค้าสนใจก็แคปหน้าจอไปได้เลยตัวนี้เป็นโครงแข็งแรงนะเป็นหวายแท้แล้วก็โครงด้านในจะเป็นโครงเหล็กด้วยนะคะตัวนี้นะลูกค้าสวยๆนะคะเอาไปปักดอกไม้นะคะตกแต่งที่บ้านนะคะร้านน่ารักมากๆลูกค้า ตัวนี้จะเป็นฝาเปิดได้2ด้านใช่ไหมคะตัวนี้จะเป็นงานไม้สานค่ะลูกค้าเปิดมาด้านในเป็นแบบนี้เลย
ใช่
ถ้าลูกค้าสนใจชอบอยากเอาไปตกแต่งร้านไปเป็นพ็อปให้ลูกค้าถ่ายรูปที่ร้านอาหารร้านคาเฟ่กันได้ด้วยนะคะตัวนี้นะราคาก็แค่เริ่มต้นหลักร้อยนะคะถ้าสนใจก็คือแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะ
หรือมีแบบ
ใช่ พร้อมอุปกรณ์ชุดครัวนะคะลูกค้า
ชุดช้อน ใช่ตัวนี้นะคะครบเลย
สำหรับรุ่นนี้ก็จะเป็นเซตแบบสำหรับ2ท่านค่ะลูกค้ามีให้ครบเซตเลยไม่ว่าจะเป็นช้อนนะคะแก้วน้ำนะช้อนถ้าอยากได้เป็นกล่องเปล่าๆนะคะไม่มีอุปกรณ์ทางร้านก็มีจำหน่ายให้ด้วยถ้าจะเป็นผ้าสีเดียวกันเลยนะคะจะเป็นลายสีน้ำเงินนะคะลูกค้าตัวนี้ให้ด้วยเป็นของแบรนด์ช็อกโกคาร์ฟนะคะ ค่ะลูกค้าตัวนี้ก็จะเป็นกระเป๋าหวายแท้ค่ะลูกค้าเคลือบเงาให้อย่างดีเป็นกระเป๋าเสื้อผ้าได้หรือว่าลูกค้าที่ท่านใดนะที่สะสมพวกกล้องฟิล์มต่างๆนะคะลูกค้าก็สามารถเอาไปใส่กันได้ด้วยด้านในนะลูกค้าตัวนี้จะเป็นตัวล็อกให้อย่างดีด้านในเปิดฝามาค่ะจะเป็นผ้าบุให้นะคะลูกค้าตัวนี้ผ้าบุสวยนะคะผ้าบุตัวนี้ค่ะลูกค้าที่ชอบงานคลาสสิกนะคะลูกค้าก็แนะนำเป็นรุ่นนี้เลยเป็นตะกร้ากล่องปิกนิกนะคะลูกค้าฝาเปิดได้2ด้านเช่นกันด้านในบุผ้าให้อย่างดีลูกค้าฝาเปิด2ด้านนะคะตัวนี้เลย หรือว่าจะเป็นชั้นวางนะแบบเชือกแบบนี้ก็มีด้วยนะลูกค้าเอาไปวางเป็นพริกแห้งหอมกระเทียมในห้องครัวหรือว่าวางของอะไรอย่างเงี้ยค่ะลูกค้าโชว์ลูกค้าได้เลยนะตัวนี้ก็น่ารักค่ะมีให้ลูกค้าได้เลือก2ลายนะตัวนี้จะเป็นลายสีธรรมชาตินะคะ แล้วก็อีกสีหนึ่งจะเป็นลายสีเขียวแบบนี้ค่ะลูกค้า ชอบแบบไหนสามารถแคปหน้าจอไปได้นะคะลูกค้าหรือว่าสีลายดอกพิกุลนะคะมีให้เลือกหลายแบบเลยลูกค้านี่ค่ะ ลายทรงรีก็มีนะคะลูกค้าตัวนี้ก็คือราคาเริ่มต้นที่หลักสิบเท่านั้นเลยนะคะนี่ค่ะลูกค้าลายดอกพิกุลมีให้เลือกหลายสีนะลูกค้าไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีเขียวสีดำอย่างเงี้ยลูกค้ามีหลากหลายสีนะคะลายก็คือสานสวยแบบนี้เลยนะคะสีใส่ได้2ผล3ผลอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าหรือว่า4ผลนะคะตัวนี้ก็ใส่ได้มีให้เลือกหลายไซส์เลย4ไซส์เลยนะคะตัวนี้น่ารักนะลูกค้าทางร้านเคลือบเงาให้อย่างดีนะคะราคาเริ่มต้นก็ที่หลักสิบเท่านั้นค่ะ อันนี้จะเป็นไซส์เล็กลูกค้าเหมาะสำหรับไปใส่เป็นพวกขนมลูกชุบนะคะหรือว่าขนมผิงชิ้นเล็กๆได้นะคะ
ตัวนี้นะคะจะมีด้วยกันทั้งหมด 3 ขนาดเลยนะคะ ตัวนี้วัสดุของเขาก็จะเป็นตัวต้นเฟิร์นสานนะคะ เดี๋ยวน้องหยิบให้ดูนะคะ ก็จะมีขนาดไซส์เล็กนะคะ ไซส์เล็กก็สามารถใส่พวกส้มได้นะคะ อะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าจะใส่เป็นพวกสตรอเบอรี่เบอร์รี่อะไรแบบนี้นะคะ ก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปไซส์ขนาดกลางนะคะ ไซส์ขนาดกลางก็จะใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะ ตัวนี้นะคะก็สามารถใส่เป็นพวกผักหรืออะไรแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ตัวขนาดใหญ่สุดนะคะของเขานะคะ จะสามารถใส่ไข่ได้ถึง1แผงเลยนะคะ
หรือว่าจะเป็นกระเช้าไซส์มินิแบบบุผ้าสไตล์มินิมอลทางร้านก็มีให้ลูกค้าได้เลือกด้วยนะคะมีให้เลือก2ไซส์เลยราคาเริ่มต้นเพียงแค่หลักร้อยเท่านั้นนะคะลูกค้าตลับรุ่นนี้นะคะลูกค้ามีให้เลือกทั้งทรงกลมและทรงเหลี่ยมนะคะสานทำลายเป็นลายดอกพิกุลสีสันสดใสด้วยลูกค้าตัวนี้น่ารักค่ะ นี่เลยลูกค้าไซส์จะอยู่ที่ประมาณ8นิ้วนะคะเปิดฝามาด้านในค่ะลูกค้าสามารถเอาไปจัดเป็นแพ็กเกจนะคะขนมหรือว่าเป็นแบรนด์ลังนกอะไรอย่างนี้ลูกค้าใส่ไปได้เลยแล้วก็ผูกโบผูกริบบิ้นนะคะลูกค้าตัวนี้ก็คือเพิ่ม มูลค่าให้กับสินค้าของเราด้วยนะคะลายดอกลูกค้านะที่ชอบทำขนมทำเบเกอรี่นะคะทางร้านก็มีเป็นตะกร้าพูฟแป้งขนมปังด้วยนะคะลูกค้าไม่ว่าจะเป็นทรงกลมค่ะมีทั้งรุ่นแบบมีผ้าบุแล้วก็แบบไม่มีผ้าบุให้ด้วยนะคะแล้วก็ยังมีทรงรีด้วยค่ะลูกค้าใครที่แบบว่าสายทำขนมเบเกอรี่นะลูกค้าทางร้านก็มีให้เลือกนะคะนี่เลย
ตัวนี้จะเป็นหวายแท้เลยนะคะ
ใช่ค่ะตัวนี้ก็คือจะเป็นหวายแท้นะลูกค้านี่เลยหวายสีขาวค่ะแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นหวายสีน้ำตาลค่ะสนใจแบบไหนสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ สินค้ามีพร้อมส่งนะคะลูกค้า หรือว่าจะเป็นกระปุกตัวนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเอาไปใส่เป็นต้นไม้นะคะ วางบนโต๊ะเล็กๆกันได้เลย มีให้ลูกค้าเลือกถึง 5 สีเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีธรรมชาติ มีลูกค้าสั่งซื้อไปใส่ข้าวเหนียวกันก็มีนะคะ ตัวนี้ใช้งานได้อเนกประสงค์เลยค่ะ ลูกค้าราคาเริ่มต้นที่หลัก 100 บาทนะ นี่เป็นสีเหลืองสดใสแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ยังจะมีเป็นสีแดงนะสีเขียวแล้วก็สีม่วงอีกด้วยนะคะ ลูกค้าสนใจสีไหนสามารถแคปหน้าจอไปได้เลยนะ สินค้ามีพร้อมจะส่งนะคะ รอบส่งก็คือส่งวันต่อวันกันเลยทีเดียวนะคะ ส่งจริงส่งไวต้องที่ร้านบ้านหวายเท่านั้นนะคะ ลูกค้า นะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานฟางหญ้าผักตบชวาหวายทางร้านก็มีให้ลูกค้าได้เลือกหลายแบบเลยค่ะ
ตัวที่น้องแอดมินถือนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวสานฟางหญ้านะคะ จะมีด้วยกัน3แบบแบบนี้เลยนะคะ ขนาดของเขาก็จะเป็นขนาดที่
ไซส์ประมาณ 12 นิ้วค่ะลูกค้า
ตัวนี้นะคะ
ราคาเริ่มต้นที่หลัก10เท่านั้นนะคะ นี่ค่ะตัวนี้ก็จะเป็นหวายค่ะ ลูกค้าไซส์มินิไซส์น่ารักนะคะผักตบชวาค่ะ แล้วก็เป็นงานฟางหญ้าที่แอดมินอุบอิบให้ดูเมื่อสักครู่นะถาดไปเป็นถาดจัดเสิร์ฟนะคะ ลูกค้าตัวนี้ก็มีด้วยลายก็คือลายน่ารักนะ เป็นลายสีสดใสแบบนี้เลยนะคะ ลายทำจากเปลือกหอยนะคะ ลูกค้าตัวนี้ขอบสานจากหวายแท้นะคะ มีให้ลูกค้าได้
นะคะ ตัวที่น้องแอดมินหยิบมาจะเป็นตัวหวายแท้นะคะ ตัวนี้ก็จะมีด้วยกันหลายสีหลายแบบเลยนะคะ สามารถเลือกดูกันได้เลยนะคะ หากชื่นชอบนะคะ สามารถแคปหน้าจอไว้ได้นะคะ แล้วแผ่นรองแก้วหวายเซรามิกแบบนี้เลยนะคะ มีด้วยกันให้เลือกนะคะ หลายลายเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ตรงกลางของเขานะคะ ก็จะเป็นตัวเซรามิกนะคะ เพ้นลายแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวขอบของเขาจะเป็นตัวขอบหวายแท้เลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ
ค่ะลูกค้าแล้วทางร้านเราก็ยังมีเป็นกล่องสำหรับเก็บแผ่นรองแก้วด้วยนะคะ ตัวนี้นะใส่ได้เยอะถึง 6 ชิ้นเลยนะลูกค้า
มองหากล่องเก็บของนะคะ ไม่ว่าจะบนโต๊ะทำงานหรือว่าบนโต๊ะต่างๆนะคะ ก็สามารถใช้งานได้เลยนะคะ มีให้เลือกทั้งแบบมีฝาแล้วก็แบบไม่มีฝาด้วยนะคะ รุ่นนี้ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด3ขนาดเลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัวหวายแท้หวาย
ใช่ค่ะหวายละเอียดนะคะลูกค้าเป็นงานหวายเวียนนะคะ
งานละเอียดเลยเนาะ
ใครชอบรุ่นนี้แบบว่างานละเอียดนะงานประณีตลูกค้าแนะนำรุ่นนี้ได้เลยนะมีให้เลือก สำหรับเซตนี้ก็คือมีให้เลือกถึง3ไซส์เลยนะคะลูกค้าเอาไปวางลูกค้าเป็นพวกกุญแจบ้านนะหรือว่าวางเป็น gift set ต่างๆนะลูกค้าร้านอาหารร้านคาเฟ่เนาะนิยมใช้กันเลยนะเป็นถาดจัดเสิร์ฟก็ได้นะคะโรงแรมรีสอร์ทก็คือนิยมใช้ได้นะคะลูกค้าตัวนี้เป็นงานสานละเอียดนะคะ
ค่ะ หรือจะเป็นแบบที่มีที่ถือจับแบบพร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ เราก็มีให้เลือกด้วยกันถึง2ขนาดเลยนะคะ
ฝามาเป็นแบบนี้เลย ตัวนี้งานสานละเอียดทั้งใบนะงานสวยด้วยลูกค้าสนใจก็แคปหน้าจอไว้ได้นะสินค้ามีพร้อมจัดส่งนะคะเซรามิกนะคะลูกค้าขอบสานจากหวายนะคะ ตัวนี้ก็มีหลายลายค่ะลูกค้ามีให้เลือกหลายไซส์ด้วยลูกค้าชอบแบบไหนนะสามารถแคปหน้าจอไว้ได้เลย นี่ค่ะลายสวยทุกลายเลยลูกค้าตัวนี้ก็จะเป็นห่วงหวายนะคะสำหรับรัดผ้าเช็ดปาก napkin บนโต๊ะอาหารนะคะตัวนี้ก็คือโรงแรมร้านอาหารรีสอร์ทคือมีสั่งซื้อกันเข้ามาเยอะมากๆลูกค้าตัวนี้เป็นงานสวยงานละเอียดมีให้ลูกค้าเลือกถึง2สีเลยนะคะจะเป็นสีธรรมชาตินะคะแล้วก็อีกสีนึงจะเป็นสีโอ๊กแบบนี้นะคะลูกค้าหรือว่าลูกค้าจะเอาไปรัดเป็นผ้าม่านก็ใช้งานได้นะตัวนี้ใช้งานได้อเนกประสงค์เลย ว่าจะเป็นกระเป๋าค่ะลูกค้าก็มีให้เลือกหลายแบบนะคะมีทั้งแบบยาวนะลูกค้าแล้วก็มีเป็นแบบถือด้วยลูกค้า นี่ค่ะ
แบบใหญ่แบบนี้ก็มีเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวหวายเวียนนะคะ
ใช่ค่ะ ต้องถูกคน
งานละเอียดเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ แล้วก็ด้านในนะคะ มีตัวกระเป๋าไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นกระเป๋าแบบรูดนะคะ ตัวนี้คือสามารถใช้งานได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะถ้าเป็นแบบถือไซส์เล็กนะคะก็จะเป็นกระดุมเปิดมาได้แบบนี้ค่ะด้านในก็บุผ้าให้เรียบร้อยนะคะลูกค้าสามารถใส่โทรศัพท์ได้นะหรือว่าจะเป็นแบบกระเป๋า ยาวหูยาวนะลูกค้าทางร้าน
เปิดปิดได้แบบนี้นะคะ ด้านในก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวกล่องทรงรีนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ
ใช่ค่ะเป็นกล่องเก็บของนะคะลูกค้าหรือว่าใส่เป็นพวกยานะคะให้ญาติผู้ใหญ่เป็นกล่องกระเช้าเก็บของอเนกประสงค์ได้เลยนะตัวนี้จะเป็นงานสานละเอียดลูกค้า หูจับด้านบนสามารถพับได้ด้วยนะคะเป็นงานแบบนี้เลย
กันบ้างนะคะตัวนี้กล่องปิ่นโตนะคะเรามีให้เลือกกัน
กล่องปิ่นโตนะคะลูกค้า ตัวนี้ก็คือเป็นงานขายดีเลย
หลายสีเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ก็จะไม่ว่าจะเป็นตัวสีแดงม่วงนะคะ ตัวนี้นะคะก็มีให้เลือกกัน3ไซส์เลยนะคะ หรือว่าจะเป็นสีฟ้านะคะ สีฟ้าก็มีเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็สีม่วงนะคะ เรามีให้เลือกกันหลายสีเลยเนาะสำหรับตัวนี้นะคะ
ใช่ค่ะไซส์เริ่มต้นนะคะก็ไซส์เล็กก็จะอยู่ที่ไซส์8นิ้วค่ะลูกค้าตัวนี้น่ารักนะตรุษจีนนี้ก็คือขายดีเลยนะคะเปิดฝามาด้านในค่ะลูกค้าตัวนี้จะเป็นไซส์8นิ้วนะคะ
ตัวนี้ออกแบบโดยทีมผู้จัดการของร้านบ้านหวายเลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้า แล้วก็เป็นไซส์กลางค่ะไซส์จะอยู่ที่10นิ้วค่ะ นี่เลยเอาไปจัดเป็นเซตสังฆทานกันก็คือดูดีหรือว่าจัดเป็นกระเช้าของขวัญของฝากญาติผู้ใหญ่ก็ได้นะคะไซส์ใหญ่ค่ะลูกค้าไซส์จะอยู่ที่12นิ้วเป็นไซส์ใหญ่จัมโบ้เลยใส่ของได้เยอะรับน้ำหนักได้ดีนะคะตัวนี้นะเป็นงานไม้ไผ่สานสานทำลายดอกพิกุลนะคะ มีให้ลูกค้าได้เลือกกันถึง4สีเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นแดงม่วงนะคะฟ้าน้ำเงินม่วงธรรมชาติแล้วก็ยังเป็นสีธรรมชาตินะคะลูกค้าสามารถแคปหน้าจอสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะ
คอลเลคชันนี้นะคะมีที่บ้านหวายที่เดียวเลยนะคะลูกค้า
ค่ะต่อไปจะเป็นกล่องหูพับค่ะลายพิกุลนะคะรุ่นนี้พร้อมส่ง2สีนะคะลูกค้าค่ะจะเป็นตัวล็อกค่ะเปิดฝามาด้านในเป็นแบบนี้เลย หูจับจะเป็น2หูพับขึ้นพับลงได้นะลูกค้าตัวนี้นะจะเป็น2สีนะมีสีเหลืองม่วงนะคะแล้วก็อีกสีนึงจะเป็นสีฟ้าน้ำเงินนะคะ
ตัวสีฟ้าน้ำเงินก็จะสวยประมาณนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเหมือนกันกับตัวสีเหลืองม่วงเลยนะคะ ก็คือมีตัวล็อกเปิดปิดนะคะ ฝาสามารถเปิดพับได้นะคะ ตัวนี้นะคะ แข็งแรงนะคะ สามารถใส่พวกขนมอะไรต่างๆ หรือว่าใส่เป็นพวกของเก็บของไว้ก็ได้นะคะสำหรับตัวนี้
ค่ะรุ่นต่อไปนะที่เป็นรุ่นขายดีเลยนะคะก็จะเป็นรุ่นกล่องเสื่อไม้ไผ่นะคะรุ่นนี้ detail พิเศษค่ะลูกค้าค่ะตัวฝาเขาจะเป็นทรงกลมส่วนตัวฐานจะเป็นทรงเหลี่ยมนะคะมีตัวล็อกให้ด้วยลูกค้ามีลูกค้านะสั่งซื้อไปใส่เงินก็มีนะลูกค้านะหูจับจะเป็น2หูพับได้นะคะลูกค้าด้านในเปิดมาเป็นแบบนี้เลยค่ะหรือว่าจะเอาไปจัดเป็นเซตสังฆทานก็คือดูดีนะคะมีให้ลูกค้าได้เลือกกันถึง3สีเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นสีชมพูนะคะสีน้ำตาลค่ะแล้วก็จะเป็นสีเขียวเหนียวซับนะติดสติกเกอร์สีแดงแบบนี้ก็คือให้ญาติผู้ใหญ่ในช่วงตรุษจีนก็คือดูมงคลนะคะลูกค้า
หรือว่าจะเป็นกล่องเสื่อนะคะ กล่องเสื่อลายคลื่นนะคะ
คลื่นใช่ค่ะ
แบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมีฝาล็อกเปิดปิดเช่นเดียวกันนะคะ
เข้าหาของ
ตัวนี้นะคะก็จะด้านในจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะทำมาจากไม้ไผ่นะคะ แล้วก็มีบุผ้านะคะ ด้านนอกเป็นลายคลื่นสวยๆแบบนี้เลยนะคะ
แล้วก็ยังเป็นมีคอลเลกชันลายดอกโบตันด้วยนะคะลูกค้าตัวนี้ก็คือเป็นคอลเลกชันขายดีนะคะลูกค้ามีให้เลือกทั้งทรงกลมนะคะทรงกลมก็จะเป็นรุ่นฝากรงนกนะคะถ้าทรงเหลี่ยมก็จะเป็นรุ่นตัวนี้นะคะลูกค้านี่เลย น่ารักทั้งสองแบบค่ะสามารถเอาไปใส่เป็นรังนกก็ได้นะลูกค้าหรือว่าใส่ผลส้มนะขนมจัดแพ็กเกจช่วงนี้เข้าหน้าร้อนแล้วลูกค้ามีลูกค้าสั่งซื้อไปใส่เป็นแพ็กเกจเข้าแช่กันก็คือหลากหลายแบบเลยนะลูกค้าสามารถเลือกดูกันก่อนได้ลายสกรีนเป็นลายดอกโบตันดอกไม้สวยๆแบบนี้ทั้งใบเลยนะลูกค้าราคาเริ่มต้นที่หลักร้อยนะใครสนใจสามารถแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะสินค้ามีพร้อมจัดส่งค่ะ แล้วก็จะมีเป็นปิ่นโตฝากรงนกฝาเซรามิกด้วยนะคะลูกค้าตัวนี้ก็จะเป็นงานเกรดดีพรีเมียมนะคะลูกค้ามีให้ลูกค้าเลือกนะทั้งแบบ1ชั้นและ2ชั้นค่ะลูกค้าตัวนี้เลยตรงฝาเขาก็จะเป็นงานเซรามิกนะ paint ลายอย่างดีเลยนะ เปิดฝามาด้านในค่ะเวลาลูกค้าใส่ของเข้าไปด้านในนะก็คือจะโชว์สินค้าด้านในเอาไปจัดขนมนะคะหรือว่าจัดใส่เป็นพวกขนมงานแต่งงานมงคลกันได้นะคะตัวนี้ก็คือหลากหลายแบบเลยนะคะ แล้วก็ยังมีเป็นปิ่นโตฝากรงนกสีเงินสีทองด้วยเป็นสีมงคลนะลูกค้านี่เลยใส่ส้มให้ญาติผู้ใหญ่ช่วงตรุษจีนนี้ได้นะคะเปิดฝามาด้านในค่ะสีเงินสีทองลูกค้าบ่งบอกถึงความมงคลมั่งคั่งอยู่แล้วนะถ้าลูกค้าชอบก็สั่งซื้อได้นะคะ เลยติดคู่ก็คือสวยไปอีกแบบนะคะ
แล้วก็ตอนนี้นะคะทางร้านจะมีเป็นสมาชิก
ใช่ค่ะลูกค้าตอนนี้ทางร้านเป็นมีโปรโมชั่นสมาชิกนะคะสำหรับสมาชิกของแบรนด์ Choco Craft นะลูกค้าก็สามารถ ได้ส่วนลดเพิ่มเติม 5% นะคะลูกค้าค่ะถ้าใครสนใจนะสามารถ inbox สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ทางร้านยังมีฝาชีให้ลูกค้าได้เลือกด้วยนะไม่ว่าจะเป็นฝาชีลายดอกพิกุลนะคะลูกค้าแล้วก็จะยังมีแบบมุ้งด้วยนะคะลูกค้ามีให้ลูกค้าได้เลือกหลายสีเลยมีหลายไซส์ด้วยนะคะลูกค้า มีทั้งทรงกลมทรงเหลี่ยมนะคะลูกค้านี่เลย สีสันสดใสค่ะ น่ารักนะลูกค้าถ้าสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะสินค้ามีพร้อมส่งราคาเริ่มต้นที่หลักสิบนะคะลูกค้ามีหลายไซส์เลยไซส์มินิก็มีไซส์จิ๋วก็มีนะคะ
ขาย
ค่ะเดี๋ยวไปกันที่กระจกกันบ้างนะคะ กระจกนะคะแบบส่องเต็มตัวนะคะ ทางเราก็มีเช่นเดียวกันเลยนะคะ ตัวนี้ก็สามารถส่องเต็มตัวได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกร้านขายเสื้อผ้านะคะ ร้านชุดวิวาห์ต่างๆนะคะ ก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้ก็ค่อนข้างสูงเลยนะคะ สูงประมาณ 2 เมตรเลยนะคะสำหรับตัวนี้แล้วตัวกรอบนะคะ ตัวกรอบของเขาก็เป็นตัวกรอบหวายแท้ด้วยนะคะสำหรับตัวนี้แข็งแรงแน่นอนเลยนะคะ ต่อไปนะคะไปกันที่ขันโตกนะคะ ขันโตกของเรานะคะ ก็มีด้วยกัน2แบบเลยนะคะ แบบนี้นะคะจะเป็นตัวแบบหวายแท้นะคะ ตัวนี้นะคะลักษณะของเขานะคะ ตัวฐานของเขาจะเป็นตัวหวายแท้เลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ขนาดยิ่งใหญ่นะคะ เรายิ่งยึดโครงหวายไปให้นะคะ แข็งแรงเลยนะคะ
นี่เลยค่ะลูกค้าด้านฐานเราก็ดามด้วยหวายให้เยอะๆแบบนี้เลยเพื่อเสริมความแข็งแรงให้กับขันโตกนะใครที่แบบว่าอยากได้ขันโตกเอาไปแทนโต๊ะทานอาหารโต๊ะญี่ปุ่นอะไรเงี้ยลูกค้าเอาไปใช้แทนได้นะหรือว่าลูกค้าที่เปิดร้านขายนะไม่ว่าจะเป็นพวกส้มตำต่างๆหรือว่าร้านอาหารที่ออกบูธอะไรเงี้ยลูกค้าก็เอาไปวางโชว์อาหารทำให้อาหารดูสูงดูมีมูลค่าขึ้นด้วยนะคะและอีกแบบก็จะมีเป็นแบบหวายเทียมค่ะลูกค้าตัวนี้จะเป็นหวายเทียม
ใช่ค่ะ
PVC นะคะ นี่เลยมีให้ลูกค้าได้เลือกหลายไซส์ค่ะก็คือการใช้งานก็คือทนเหมือนกันเลยนะคะขึ้นอยู่กับความชอบลูกค้านะว่าลูกค้าจะชอบแบบธรรมชาติหรือว่าจะชอบเป็นหวายเทียมนะคะกระเป๋านะคะลูกค้าตัวนี้จะเป็นกระเป๋าสไตล์มินิมอลนะแบรนด์ Choco Craft นะคะลูกค้าตัวนี้คืองานสวยงานน่ารักค่ะ
ข้อมูล
ตัวนี้นะคะจะเป็นกระเป๋าหวายแท้เลยนะคะตัวด้านล่างของเขานะคะ
ทำของตกแต่งได้เลย
จะเป็นตัวหวายแท้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวด้านกลับก็จะเป็นหวายแท้เช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด2ขนาดด้วยกันเลยนะคะ จะมีตัวขนาดใหญ่นะคะ ที่น้อยมินถืออยู่ตัวนี้จะเป็นตัวขนาดใหญ่นะคะ จะเป็นผ้าบุด้านในแบบนี้นะคะ เก็บงานเรียบร้อยเลยนะคะหรูหรามากๆเลยนะคะ แล้วก็มี
ไซส์เล็กก็ถือ
โลโก้นะคะ
ใช่ค่ะตัวนี้จะเป็นสกรีนแบรนด์
ลาย
Choco Craft นะคะลูกค้าตัวนี้นะ
ใช่ค่ะ
ถ้าไซส์เล็กก็ถือใช้ในชีวิตประจำวันได้เลย ใส่เป็นแท็บเล็ต iPad โน้ตบุ๊กเอกสารต่างๆได้นะคะ หรือว่าไซส์ใหญ่ลูกค้าที่ชอบไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ที่แบบว่าไปช้อปปิ้งอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้ให้ถุงพลาสติกแล้วนะ ลูกค้าก็สามารถเอากระเป๋าแบรนด์ Choco Craft ของเรานะไปถือสวยๆเก๋ๆมินิมอลกันได้เลย ใส่ของได้เยอะนะลูกค้าไม่ว่าจะเป็นผ้าห่มผ้านวม Choco Craft Cafe นะคะ
ค่ะทางเรานะคะ
ลูกค้าทางร้านก็มีแบรนด์ มีสินค้าแนะนำนะลูกค้าจะเป็น Choco Craft Special นะคะลูกค้าเป็นแบบว่ากาแฟมะพร้าวถ้าใครแบบว่าอยากได้กาแฟหอมๆนะลูกค้านะก็คือแนะนำเป็น
อ่า
Choco Craft Special ของทางร้านได้เลยนะคะ
อ๋อ
ค่ะโคมไฟนะคะ ลูกค้าก็มีให้เลือกหลายแบบเลยลูกค้าไม่ว่าจะเป็นผักตบชวานะคะ งานไม้ไผ่งานหวายลูกค้าตกแต่งมาแล้วจะสวยแบบนี้เลยราคาเริ่มต้นก็ที่หลักร้อยนะคะ ลูกค้าไปจนถึงหลักพันเลยนะคะ หรือว่าลูกค้าถ้าใครชอบแบบงานธรรมชาติหญ้าราเฟียทางร้านก็มีด้วยนะคะ กระจกก็มีให้ลูกค้าได้เลือกหลายแบบนะคะ นี่เลยสำหรับ
หรือว่าจะเป็นตัวโคมไฟนะคะโคมไฟย่าราเฟีย
ค่ะ ก็จะเข้ากับแบบโคมไฟใช่ค่ะ นี่เลยโคมไฟหญ้าราเฟียลูกค้าเอาไปตกแต่งโซนเดียวกันมุมเดียวกันได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นโครงเหล็กด้านในนะคะ ลูกค้าตัวนี้แข็งแรงงานสวยนะถ้าลูกค้าสนใจสามารถแคปหน้าจอไปได้เลยนะ
อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำร้านดู
ค่ะลูกค้าค่ะน้อยมินนะคะขออนุญาตฝากร้านกันเลยนะคะ ร้านของเราค่ะชื่อร้านบ้านหวายคลอง9นะคะ อยู่ที่คลอง9อำเภอธัญบุรีค่ะ จังหวัดปทุมธานี เปิดให้บริการตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันเสาร์เวลา 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นนะคะ ลูกค้าที่อยู่บริเวณใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพปริมณฑลนนทบุรีนครนายก ลูกค้าสามารถแวะเข้ามาเลือกช็อปสินค้าที่หน้าร้านได้เลย หน้าร้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมีไอเทมอะไรบ้างคะหน้าร้าน
ไม่ว่าจะเป็นนะคะโคมไฟเฟอร์นิเจอร์นะคะหรือว่าเป็นกระจกของตกแต่งของใช้ในครัวเรือนต่างๆทางเราก็มีกันครบเลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าทุกหมวดนะคะรวมๆแล้วมีมากกว่า 1,000 ไอเทมแน่นอนลูกค้าเป็นงานจักสานสวยๆนะคะ ลูกค้าที่ต้องมีติดบ้านไว้อย่างแน่นอนค่ะ
ทางร้านมีบริการจัดส่งรวดเร็วด้วย
ใช่ค่ะลูกค้า
ใช่ค่ะหรือใครที่ไม่สะดวกมานะคะสามารถทักแชทมาได้เลยนะคะแล้วก็บอกมานะคะว่าอยากได้สินค้าตัวไหนใช่
แจ้งน้องแอดมินได้เลยใช่ค่ะลูกค้าแจ้ง
ทางเรามีจัดส่งรวดเร็วเนาะ
ใช่ค่ะลูกค้าไม่ว่าจะเป็นผ่านทาง LINE MAN Grab Lalamove นะคะ ลูกค้าทางร้านก็มีบริการจัดส่งช่องแชท inbox ได้เลยนะ จะมีทีมงานนะน้องๆแอดมินคอยให้บริการอยู่นะคะ แล้วก็คอยเคลมสินค้านะแก้ไขปัญหาให้ลูกค้าด้วยนะคะ
แล้วก็ยังมีเป็น www นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าขอฝาก www ของทางร้านไว้ด้วยนะชื่อบ้านหวาย .com ค่ะลูกค้าพิมพ์ได้เลยทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะลูกค้าก็สามารถมีข้อมูลนะสินค้าราคาต่างๆไว้เรียบร้อยแล้วลูกค้าสินค้าทุกอย่างก็คือจะลงไว้ที่เว็บไซต์ได้เลยนะคะสามารถแคปรูปสินค้าหรือว่าสอบถามทางเพิ่มเติมทาง LINE Official ของทางร้านได้นะคะ
ใช่ค่ะก็ add นะคะ @baanwai นะคะ สามารถ add แล้วก็ทักแชทมาได้เลยนะคะ แล้วก็เรามีสมาชิกด้วยเนาะ
ใช่ค่ะก็ตอนนี้จะเป็นโปรโมชั่นสมาชิก Choco Craft นะคะลูกค้าค่ะมีส่วนลดเพิ่มเติม 5% นะคะหรือว่าจะเป็นพวกหมวดอื่นๆแล้วก็มีส่วนลดไว้เรียบร้อยแล้วนะลูกค้าก็ถ้าอย่างเช่นนะเป็นหมวดโคมไฟก็จะลด 15% นะคะลูกค้าหรือว่าจะเป็นหมวดกระจกอะไรเงี้ยเราก็มีทำส่วนลดไว้ให้เรียบร้อยที่หน้าเว็บนะคะ
ใช่ค่ะ
มั่นใจได้เลยนะลูกค้ากับทางร้านบ้านหวายนะคะจัดส่งจริงจัดส่งไวต้องที่ร้านบ้านหวายค่ะวันนี้น้อยมินขอตัวลาไปก่อนนะพบกันอีกทีใหม่โอกาสหน้านะคะสำหรับวันนี้แอดมินจิ๊กซอว์ขอตัวลาไปก่อนค่ะ
จะแอดมินลูกอีฟขอตัวลาไปด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ